หาปลาเพื่อน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ เขาเรียกว่าอะไรนั่นนี่ ยอบ่ ยกยอ
ยกยอ
อ๋อ แถวสุรินทร์ไม่มีเลย <laughs> ไม่รู้จักเนาะ แถวเหนือแถวอีสานก็จะยกยอเพื่อนเรียกว่ายกยอเนาะ หาปลาเพื่อน อันนี้เป็นน้ำ น่าจะเป็นฝายเนาะ ใกล้ทุ่งนาเลย มองไปก็จะเห็นภูเขาเนาะฝั่งนู้น
มันน้ำมาน้องก็น้ำน้องก็น่ะ
อ๋อ อันนี้น้ำเริ่มลดแล้วเนาะ
อืม
ครับ
มันจะมีน้ำน้ำมาน้อง
อ๋อ ตรงนี้เป็นชนบทภาคเหนือเนาะ
เออ
จังตำบลสันป่าม่วง
ต้นสันต้นม่วง
ครับ โอ้มาถึงเมื่อกี้มาถึงหน้าวัดไม่กล้าเข้าไป